ไอ้ฟุกมึงทำอะไรอยู่วะ
เล่นเกมเว้ยจาก @ww99 ก็คือใครที่อยากรู้ว่าผมเอาเงินมาเที่ยวได้ยังไงอ่ะภูทับเบิกอ่ะก็คือต้อง add ไป add นี้เลยนะ @ww99 นะดูดิ นี่กำลังแตกเลยเกมดูดิ เยสเอาว่ะเอาเรื่องว่ะเอ้ยเยสเอาว่ะก็มี transfer ผ่าน TrueMoney Wallet นะทุกคนนะแล้วก็รองรับทุนธนาคารนะทุกคนนะอยากรู้ add เข้าไปเลย @ww99 นะทุกคนไป
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมฟลุ๊คซิ่งอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะเนื่องจากพี่แบบไปเห็นว่าแบบทินมันจะขายท่อไงพี่ก็เลยแบบเสียดายนะทุกคนนะแล้วพี่ก็เลยแบบแลกกับกูไหมเอาท่อกูไปเดี๋ยวกูบวกให้นะทุกคนนะไม่แลกเหรอ
ไม่แลก ครับไม่แลก
ไม่เป็นไรฮะกูเอาฮะเหมือนเดิมฮะโอเค
<laughs>
คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะมันเป็นท่ออะไรอ่ะใช่ดูดิ ท่อตลาดทั่วไปนะผมไม่มีโลโก้นะ เป็นท่อ spz นะผมซึ่งใส่รถบักทีนแล้วเสียงมัน ดังไม่เราเท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็ไม่ได้ว่าท่อพี่เดี๋ยวพี่ผมจะว่ามันขายไปผมก็เสียดายไงผมเลยไม่ให้มันขายแล้วก็แลกกับผมซะทั้งนั้นน่ะ
ไม่แลกครับไม่ขายแล้วครับไม่แลกไม่ขายแล้วครับ
ไม่ขายหรอไม่แลกหรอ
ครับไม่ร้อนเงินแล้ว
ไม่ร้อนเงินนะเอาตอนแรกร้อนเงินวะ
ใช่ <laughs> ครับตอนแรกร้อนแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาใส่ดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะเสียงมันจะเป็นยังไง
นะครับ
เดี๋ยวถอดเนี่ย คือไม่เป็นการเสียเวลาก็คือพี่ได้ถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เอาไม่ออก โอเค
แต่กูว่ามันอยู่ที่รถว่ะที่ว่ามันจะดังไม่พอ คิดมันกูไหม
กูว่าก็คิดเหมือนกันนะ
นั่นแหละ
รถกูอาจจะไม่เพาะก็ได้ใครจะรู้ท่อนี้ขายนะครับผม เอามาเลย 1,300นะทุกคนนะ รวมส่ง ขายนะผม
ไม่ข้อไหนใส่
Let's go ไม่รู้มัน นี่เราได้ท่อนี้ใส่แล้วคนเราไม่คืนเจ้าของนะ ไม่ถอดแล้วกูจะเอากาวร้อนหยอดแล้วกูก็เอาไปตาบเกลียวเชื่อมใส่เลย ไม่ถอด
มึงไม่ขายไปซื้อท่อพี่อันวะ
ฮะ
ไม่ขายไปซื้อท่อพี่อันวะ
ดู มันจะขายได้อะไร ทุกคนใครติดสนใจก็ติดต่อมาหลังภูทับเบิกอ่ะขายเลย
ขาย
เอาไปซื้อท่อพี่อั๋นนะทุกคนนะ
ได้ครับเพราะว่ามันจะทำสเต็ปไหม
ใช่กี่ปีได้ปะ เอายกให้นะ
กูถือกล้องอยู่พี่
เอาอีกพี่เอาอีก ตากล้องเราทำต้องทำได้ทุกอย่างครับโทษทีพอแล้ว แล้วกูทำไมไม่ถอดปลายมันเอาวะ แล้วกูทำไมไม่ถอดปลายเอา มึงสงสัยปะ
สงสัยนิดนึง
ใส่รถมาร์คซีดังไหมดังแรงไหม ใส่รถมาร์คซี
นั่นไง
มาร์คซีรถลงมาร์ค
แรงอยู่
โอเค ถ้ามันจะไม่แน่ก็เราจะทำไงก็ได้ครับไม่ใช่ท่อเรา
ไม่ใช่ครับ ท่อพี่อันนะ
ผมพูดจริงนะนี่
หึ
ใครอยากได้ก็ทักมาผม1,300รวมส่ง
ใช่ครับจะไปสั่งท่อพี่อัน
ซูเปอร์ซิงนะผม นะฮะพี่ต้องไปลำนะผมไม่สั่ง
เดี๋ยวผมให้ดูท่อครับผมนี่ ครับผมท่อนี้ใส่ได้ถึง58นะครับผม <laughs> ดูจากคอท่อครับผม
มันเลยเหลือน้องๆ
พูดแต่มันโคตรใหญ่เลยเท่ากับ66ท่อ6บ้านพี่นัทเลย
เหลือ
เดี๋ยวเราจะให้ดูไส้ครับ ใส่รถผมไปตาวิ่งไม่ได้เลย
โอเค เอา ดูท่านน่าจะไม่ได้ขี่นะครับวันนี้ ไม่ได้ขี่อยู่แล้วล่ะใส่เฉย
<laughs> นะครับ
ท่านว่า125ท่านจะเสร็จไวไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าพาดูดีกว่าว่าพรุ่งนี้ว่ารถเอารถอะไรไปภูทับเบิกมั้ง
อืมนะครับ
ใช่ฮะน่าจะเป็น112คันนะ
ดูทรงแล้ว <laughs> เพราะว่า
ดูทรงแล้ว แน่นอนครับลำนะครับผม คณะใหญ่เลยทีนี้
ลำครับสองคณะเลย
ใช่ฮะหมอลำไอ้นี่นะผมนกน้อยอุไรพรครับ
<laughs>
ลำกันตั้งแต่ตี 5ฮอต6 โมง6 โมงของอีกวันหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้24 ชั่วโมงลำ24 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
นี่
ตามโคตรนานอ่ะเนาะ
ตึงไปย่า
ลำตั้งแต่เช้าอีก
เฮียฝากถึงช่างแล้วนะผมอย่าลำมากนะผมนะ
แต่ลำนานอยู่แล้ว
ถ้าพี่ดูคลิปนี้พี่ก็ เลิกปั่นสล็อตนะผมมันเสียก็ไม่ต้องปั่นนะพี่
มันผิดตั้งแต่กูโอนนะ
มันผิดที่ฉันยอม โอนเงินให้เธอไป นะฮะ
<laughs> ไม่น่า
ก็ ปีไหนจะเสร็จเนี่ย
ปีนี้นะครับ ใช่ครับน้อง
ใช่ฮะ เดี๋ยวก็กลับมาจากภูทับเบิกรถทีมซิ่งก็จะเป็น4 วาล์วนะผม
ใช่ครับ ซื้อต่อพี่นัทครับ
เอาจริง
ไม่
แล้วก็
<laughs> ไม่มีตังค์
ถ้ากลับมาจากภูทับเบิกจริงถ้ามันปังจริงนะทุกคนนะก็อาจจะมีรถอีกคันหนึ่งนะผม
นะครับ
ให้ทุกคนดูกันตอนแรกตอนต่อไปจะเอา12กันนะผม
นะครับ
เพราะว่า13เรามันก็จะโก้ไป
นะครับ
ท่านจะเอาอะไรฮะ
เอา iPhone 7นี่นะครับ
iPhone 7ว่า iPhone 8กำลังดีว่ะ
<laughs> เออพีเตอร์สวย เตอร์สวยนะครับ
เดี๋ยวแต่ไปเจอตอนที่สตาร์ทรถเลย
อืมไป
โอเคครับตอนนี้ก็ได้วาร์ปเป็น กลางคืนเรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าน็อตท่อกูกวนส้นตีนนะผมนะ <laughs> แม่งหวานนะเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังดูนะผม กูต้องบอกไว้เลยว่าเสียงท่อน่ารักมากนะผมนะ ฟังดูแล้วกัน
<laughs> จากรถดังมันโหด <laughs>
ไม่อยู่ ฮะ
บอกแกอยู่
ไม่อยู่
กูเห็นแนมอยู่เมื่อกี้เสื้อสีชมพู
ฮะ
เสื้อสีชมพู
ก็เท่านี้นะผม ถอดนะครับ ถอดครับ
ถอดเอาแค่ปลายก็ได้ไหม
ถอดครับถอดโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ไว้ก่อนนะ
เออไป
ไปดูคลิปเก่าได้สัตว์แม่งคนดูแม่งน้อยชิบหายเหี้ยไป
นี่ จบไป